สวัสดีครับพี่น้องครับ มาแล้วแม่ลำเภามาแล้วมื้อนี้
ค่ะ
คือเก่าครับมื้อน้อง มื้อนี้ภารกิจยามลอบครับ <laughs> มาลุ้นกันว่ามื้อนี้สิทำลายสถิติ 18 โตได้บ่
<laughs>
เมื่อวานนี้จารย์ต่ายกับแม่ลำเภาเป็นผู้มาใส่ ใส่แล้วก็เกิดฝนตกบักยักษ์ใหญ่โตมโหฬารเด้พี่น้องเอ้ย
อุ้ย คักคักคัก
สร้างความเสียหายแก่กระท่อมแม่ยายเภาอีกรอบสอง เดี๋ยวสิพา มื้อนี้ต้องได้ ก็ต้องได้ซ่อมกระท่อมนะครับพี่น้อง
ตั้งแต่ยามมื้อเว็นแม่นลมหัวกุดถล่ม
โอ้ย พี่น้อง
เฮ้ย มาดูหลายจนลึงกันนี่เดี๋ยวนี้
ลึงกันแล้วปะพี่นา เอ้ย
มาดูหลายจนลึงกัน
อันนี้แลมโบ้ครับพี่น้องนะครับ
มาดูหลายจนลึง
เออ จนลึงกันนะครับ ไป เฮาไปยามลอบ
ยามมื้อเว็น
โอ้ ยามเว็น หัวกุด
หัวกุดถล่ม ค่ำมาแม่นพายุฝนถล่มพี่น้อง กระท่อมเห็นแล้วว่าบ่ได้ดีแล้ว สิได้ซ่อมละมื้อนี้
ได้ซ่อมกระท่อม
แม่น กระท่อม กระท่อมละ หญ้าเพิ่งออก
เออ ตอนนี้เฮาไปลุ้นยามลอบนำกันก่อนนะครับพี่น้อง ไปเด็กๆ ไป ไปยัง
ลืมบอก
ลืมบอกว่า
อีพ่อเฮาบ่อยู่
เออ อีพ่อ
มื้อนี้อีพ่อบ่อยู่ อีพ่อไปเฮ็ดงาน
อีพ่อไปงาน
อีพ่อไปเฮ็ดงานแต่เช้า
แม่น แม่ยายพ่อกับพ่อใหญ่ตายได้ทำหน้าที่
แม่น มาตามมา
โอ้ย ยุงกัด ไป ไปเดิน ไปยามลอบนำกันครับพี่น้อง เช้านี้ โอ้ย บรรยากาศ ไป มาถึงแล้วพี่น้องครับ บรรยากาศดีขนาด ถึงพอดี
ได้ละพ่อ
หั่นละ อยู่หั่นละ เอ้ย พี่น้องเอ้ย บาดนี้ น้ำท่วมรอบแล้ว นั่นละ อยู่ในหั่นละ <laughs> ได้แม่ลำเภาผู้ลงไปเบิ่ง ค่อยๆ ลงนะแม่เด้อ มันสิล้มนะครับ แม่ลำเภาเพิ่นว่า เดี๋ยว อัน แม่จะเป็นผู้ยามเอง หั่นละ อยู่หั่นละ เห็นบ่ เออ เอาให้พี่น้อง โอ้ โต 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 โอ้ย มีแต่สิล้มอยู่เลย เอาขึ้นมาให้พี่น้องเขาเบิ่งดู มีอะไรไหมอยู่ในหั่น
หลังแรกแหกมัน
เออ หลังแรกแหกมัน เอาออก เอาน่ะออกก่อน มีปากกาบ่ บ่มีหยังบ่
มีแต่ขี้เหาะ
เออ เอาลงไว้คือเก่า เอาอัน ซิดออก เอาใส่ไว้ เดี๋ยวหายามมื้อแลงหาเธอมาเบิ่ง เออ บ่เป็นหยัง เอาลง จุ่มลงไปเลย เอาง่าลงไว้ดีๆ เที่ยงๆ เด้อ เออ เอาขี้เหอะปกไว้คือเก่า หาเธอยังเว้นเธอปากกาเขา ปากกาเพิ่นมาเขา เอาปกข้างปาก ปกปาก อย่าปกก้น เอาก้น อย่าปกก้น บ่ต้องปก
เอาปกปากเตี้ย
เออ
ปกปากแม่ละพ่อ
บ่ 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 ผู้ถือกล้องก็ลุ้นนำกันอยู่พี่น้อง มา ขึ้นมา
ดึง ดึง ดึง
อ่ะ พี่น้องครับ เบิ่งไปเรื่อยๆ โอ้ย น้ำขึ้นคักขึ้นแน่เมื่อคืนนี่พี่น้อง เมื่อวานนี่ฝนตกพร้อมครับ
ลงใส่ลงนี่ติ
แม่น ลงไปหั่นละเนี่ย ลงไปหั่นละ อ่ะ ฝนตก ว่าลุ้นกันว่าปลาสิเข้าบ่ แต่เก่าโดยธรรมเนียมแล้วคือมันเข้านะครับพี่น้อง นะ เดี๋ยวเบิ่ง อึ๊บ อึ๊บ โอ้ โต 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 เป็นได้ไหม
มันยังแตกยาวๆ
โอ้ย มันยังแตก เออ เห็นปะ ค่อยๆ ดึงขึ้นมันก็ได้ นั่นละ แล้วก็ ยังบ่แม่น มีแต่บักหอย
มีแต่บักหอย
เออ เออ เอาลงไว้ เอาลงไว้ บ่เป็นหยัง
มีแต่บักหอยเชอรี่ เชอรี่
เอาลงไว้หม่องเก่า เออ
เชอรี่ เชอรี่ สองหน่วยพุ้นน่ะ
เอาไว้หั่นละ
ไปอีก
หาละนี่หาละอุ้ยอุ้ยน่ะ
มามามา
ไป
โอ้ยอีพ่อบ่มาบ่หมานบ่
โอ้ปลาจุบจับจุบจับ
ปลาดิ้นดีซะเนาะ
นี่ เออนี่ละ
ค่อยๆค่อยๆ
มียังวะ
บ่มี
บ่มีเอาบ่มีเอาลงไว้ เอาคมก้นลงอีกไหมคมก้นลงอีกอย่าให้ก้นเด้อเออ โอเคไปขึ้นเทิงๆพุ่นบานนี่ ไปขึ้นไปเทิง ย่างขึ้นพุ่นก็ได้ฮะย่างขึ้นทางก็ได้ไปเบิ่งทางพุ่นบานนี่ ไป ตามแม่ใหญ่เผาไป
ไปซื้อใดพ่อ
นี่ละอีวางซื้อนี่ละ
ฮะ
นี่ซื้อนี่ เดี๋ยวลงซื้อนี่ก็ได้ซื้อรอบพ่อแหลมนี่ก็ได้
บ่หมายย่านมันลม
บ่ลมบ่ลม บ่ลมเพราะว่าปลาหยา โอ้ยพี่น้องเอ้ยขึ้นคักขึ้นแน่น้ำขึ้นเทิงน้ำฝนเทิงน้ำมัน สูบเข้ามาใส่กัน
นี่บ่
ฮะ
อันนี้เด่น
บ่แม่น
อันนี้ของไผซั่นอุ้ยอยู่นี่
บ่แม่น แม่นบ่บ่แม่นบ่แม่นบ่แม่น อันนี้รอบเก่าตัวนี้นี่
เออเก่าอยู่แต่ว่ารอบผู้ใด
รอบอันพ่อใหญ่นั่นล่ะ ไปไปเวลาของเฮาอยู่พุ่นบ่ โอ้ยขึ้นคักขึ้นแน่แล้วพี่น้องเอ้ย เด้ นินเดนินเดนั่นเดนี่ละหั่งอูยุ ถ่วมเลยพี่น้องเอ้ย นี่นี่นี่เด้รอบนี่ เบิ่งดู มีปลาอะไรมั่ง ขึ้นนะเบิ่งดู เฉลย บ่มี บ่มีเอาลงไว้
มิดอีก
ห่วย ไป ไปพี่ละ ไปห้องพี่
ปลาคือทาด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 ทุกคน ปลาคือทาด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 ทุก
โอ้ หลังนึงอยู่ว่างนี่ หลังนึงอยู่ว่างนี่ พี่น้องเอ้ย ขึ้นคักขึ้นแน่บาดนี้น้ำ ค่อยเด้อ ค่อยเด้อ สิล้ม คนจีว่านี่ไม่ใช่เผาล้มอยู่นี่ นะครับพี่น้องเอ้ย เบิ่งดู โอ้ย เบิ่งปลาบุบบับบุบบับอยู่พี่น้องเอ้ย นี่ละ อยู่ในใบพร้าวนี่ละ ขึ้นมาดูสิ มีปลากาบ่ บ่มีหยัง เอาลงไว้ คมลงดีๆ คมลงดีๆ อย่าให้ปากเหิน อย่าให้ปากเหิน เออ เอา ว้าย บ่มีปลาบ่ พี่น้องเอ้ย บ่แม่นพ่อใหญ่ใส่บ่
ว่า
มา ถอยกลับขึ้นมาพี่
เดิน เดิน เดิน
เดิน เดิน เดิน ดาดี เดิน เดิน เดิน
ก้นขี้ทัง
โอ้ โอ้ อันนี้ก็ลงมาทางนี้
ทางใด
พี่ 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 เออ
ก็ปลาหลายๆ เด้
ปลาน้อย ปลาน้อย แม่น มันแต่คันนี้มีแต่ค่ารอบพ่อใหญ่แหลมตอนเดี๋ยวนี้ รอบที่รอบ
รอบที่
นะของเฮาอยู่หั่นเนี่ย โอ้ พ่อใหญ่มายามแล้วบ่นี่ รอบตาแหลมเมื่อวานนี่
<laughs>
เอ๊ะ ของเฮาอยู่ในใต้ใบไม้นี่ล่ะ อยู่ในข้างนี่ล่ะ เบิ่งดู มีบ่ มีปลากาบ่ เห็นบ่ปลา นั่นดิ
โอ้
ยก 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 โอ้ ได้แล้วตัวหนึ่งพี่น้อง โอ้ย ตัวแรกแหกหมานครับพี่น้อง
ป่นก็บ่อิ่ม อันนี้จะเอาแขนออกได้บ่นี่
แขนคารอบ
<laughs> เบิ่งแหน่ เบิ่งตัวปลาเนี่ย <laughs> อีกำแฮงก็ย่านมันบิด
อ่ะ มีหน่อยกินตามหน่อย
เอ้า
เออ เอาใส่ไว้ อ๋อ มันอยู่ข้างของอันตาแหลมนี่บ่ เฮ้ย มันอันหมานอยู่นี่ เอาลงดีๆ เออ เอาลง มันถือหม่องเก่ามัน โอ้ย โอ้ย มดกัด โอ้ย มดกัด มดกัด เอาปกไว้
เข้า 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 เข้า
ไป ขึ้นไปเบิ่งหลังไหม โอ้ละ ย่างนำทางเฮาเลยบาดนี้
ขึ้นเทิงพุ่นบ่
แม่น ขึ้นเทิงพุ่นเลย ย่างเกี่ยวขึ้นพุ่นเลยพี่น้อง ไป
ไป ขึ้นเทิงนี่ ขึ้นไง
ไป
นี่ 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 ได้แล้วเมล็ดหนึ่ง
<laughs> เบิ่งผู้ยามดูพี่น้อง <laughs> อุดมสมบูรณ์ขนาดเลย แม่ยังพ่อยามประมาณพี่น้อง เดี๋ยวเขาจะตายเป็นผู้ยาม
<laughs> รอบแรก รอบแรกบ่หมานเลย รอบแรกว่าบ่หมาน
แต่ว่าได้ใส่เสื้อแดง เสื้อแดงเอาเมื่อซักเมื่อวานนี่ลมพัดเปียกมุ่นเอเล่ตกในขี้ดิน
ตกไป
ไปลุย
เดิน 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 ให้อาจารย์ใต้เป็นผู้ยามบัดนี้พี่น้อง แม่ลำเภาบาสิโซโล่อ้างพี่น้องเนี่ยก็ว่าเป็นท่า เดิน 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 อย่าติดต้มเด้อพ่อ อย่าติดต้มเด้อ แจน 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 เอาหลังแรกเป็นไง โอ้โห หลังแรกเป็นจั่งใด โอ้ย เอาหลังไหม เอาหลังไหม
ไม่ยังก็เหยียบรอบนี่เหรอ
คนแล้ว
โอ้ยเนาะ
ข้อยคิดว่ามันคนแล้ว เพราะว่าเพิ่นสิว่าป่าหญ้า เพิ่นสิโดดลงไปใส่หั้นนะ <laughs> ก็ถืกเหยียบละหลังนี่ เดิน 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 ลงไป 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 เอา เป็นไดหลังนี่ ขี้ดินอ้น เอ้ย ขี้ดินถลายลงใส่ ขี้ดินถลายลงได้พี่น้อง เอ้ย ขี้ดินถลายลง ขี้ดินถลายลง อันจันก็แม่นตินั่น
แม่น จันพ่อใหญ่เอาขึ้นโคกก่อน
เอาหยับมาสิโคกๆ จักหน่อย <laughs> นอนอ้าปากเทเว <laughs> นอนอาปากไว้แล้วนั่นล่ะ เอา
เอาแม่ทายเอาแม่ทายพ่อใหญ่แม่
เอา เอาปาด เอาปาด ลูกว่ามันพ่อไปทำงานแล้ว
บ่
เอาเว้ากันอยู่เดี๋ยวนี้ว่าอันอีพ่อบ่มากันอีพ่อไปเฮ็ดงานแต่เช้าพะนะ ลอยไปยามไปใส่ตัวบักใหญ่พี่น้อง โอ้เป็นยามลัดหน้าลูกเต้ามาตัวบักใหญ่ ตัวบักใหญ่ <laughs> โถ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  เป็นไดพ่อเป็นไดมันพ่อบ่ลงไปน้ำดิเนี่ย
บ่ต้องลงดอก
<laughs>
บ่มีหยัง
เป็นไดพ่อ หลังนั้น
ลั่นบ่
จันลั่น โอ้
เอาฟ้านี่
บ่แม่นตัวน้อยๆดิพี่น้อง ปาดปาดปาด โอ้ยบ่แม่นปลาตัวน้อยๆเดี๋ยวแม่ลำเภาสิเอาออกใส่อันถุงอัน ใหญ่ๆเห็นจะๆ เป็นไดพ่อหลังนี่ ฮะ โอ้ <laughs> หลังนี่ถึงแม่บักใหญ่ว่าซั่น <laughs> ปากกา <laughs> เออ จับปลา
ไม่หยัง
สิลักปลา
ลักปลา <laughs> คือว่าสิไปงานแต่เช้าซั่นน่ะพ่อ
ไปว่าสิไปแต่เช้าแล้วเขา
โอ้ ได้บ่ได้ไป
ได้ไปแต่ว่าหมอเขา
โอ้ มันยังบ่เข้า โอ้ อีพ่อไปยามรอบอยู่ทางพู้นทางห้วยพุ้นก็มีนะครับพี่น้อง เว้ากันเมื่อคืนนี่เพิ่นว่า พ่อสิได้ไปแต่เช้าไปยามเอาเด้อว่าซั่น แม่ยายเภาได้ลักปลา
เอามาเบิ่งใกล้ๆพี่น้อง โอ้ย เป็นโลหมดเลยนี่
เป็นโลครับพี่น้อง ถ้ารุ่นนี้นะคือเป็นโล เป็นโล
ลักใส่ถุงเจ้าของแต่ถอบ่มัน
ผมก็ได้เป็นโลคือกันครับพี่น้อง บ่เป็นปลาเด้อครับ ย่างเป็นกิโลครับ แต่คนละโล
คนละโล คนละโล
โอ้ย
พี่น้องเอ้ย
ที่เหลืออยู่นี่คือ ลอบกับจั่นของไอ้จั่นตายกับของอีพ่อ คือใส่ไปคู่กัน คือขันบ่เข้าจั่นก็ให้เข้าลอบ บัดได้แท้มันสู้จั่นเพิ่นบ่ได้
ปาด อ่อนซ้อนปลาจั่น
โอ้ย พี่น้องเอ้ย ปื๊ด เป็นโลครับ เป็นโลครับ <laughs> ตัวละโลครับ นะครับ
เดิน เดิน เดิน
ให้พ่อมา ผมยามบ่หมานดอกก็แม่ยายพ่อ ให้ยามเบิดแล้วพ่อ บ่มีหยังดอก นอนอ้าปากเล่มเลอยู่หั่นล่ะ
ปากเซเวอยู่
นอนอ้าปากเซเวอยู่ซั่น
ว่าจะเอา18ตัว
เออ
ก็บ่หมาน
แต่ตัวเดียวก็
ได้ปากกาน้อยตัวนึง
อย่าปากแห้งอย่าอายคน อย่าบอกแห้งอย่าอายคนไปพี่น้องไปลุ้นด้วยกัน ลั่นบัดสุอันมาสั่นจันอีพอ โอ้โทษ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  ลงไปว่าได้พี่น้องครับ ลักษณะลั่นนี่ลั่นแบบได้พอมีปลาบ่ ฮะ ปลากาตัวหนึ่ง ปลากาหนึ่งตัว
นี่แน่
นี่แน่โอ้โห
โอ้ถ่าเจ้าของอีหลีเนาะ
เออคนเฮานี่หมานมาคือกันเด้เนาะ
คือกัน
เอาใส่ถุงไหม โอ้ย มีพ่อฐานะขนาดใส่ถุงปลาค่อตัวนี้เป็นโลครับพี่น้องครับ เป็นโล
ซ่อนอีหลี
เออ โอ้ย เป็นได้พอลังนี่ โอ้ ท่านนี่ฮอดอยู่ ปื๊ด กูขึ้นย้อนงามแท้ เป็นได้พอ ฮะ ไปจนหรือเปล่า ไปยัง จกพอ จก จก จก
ดึงมา พอดึงขึ้นมานี่แน่
ไป โอ้ ปลาอีจนพี่น้อง โอ้ เดี๋ยว ให้พี่น้องครับเบิ่งก่อน ปลาอีจนได้พี่น้องนี่ บ่แม่นปลาค่อเด้ หมอ บ่ <laughs> เบิ่ง คือปลา เบิ่งจังนึงคือปลาค่ออเมซอน
เออ บางทีนึงคือยังปลาบู่ บางทีนึงคือยังอัน
เออ
คือปลาค่อบ่แม่นเนาะ
เออ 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 เอาให้พี่น้อง หัวน้อย เบิ่งคักๆ ดู เอาพี่น้อง
หัวน้อยๆ
เบิ่งหัวคือยังหัวปลาดูนะครับพี่น้อง
ปลาอีจนว่าติ
ปลาอีจน
เออ ก็บ่ซั่นก็เรียกตามความสุภาพเนาะ ปลาคุณจน
เออ ปลาคุณจน
ปลาคุณจน
โอ้ ปลาคุณจน โอ้ ปลาแปลกๆ พี่น้อง บึงบ้านแพงมีปลาแปลกๆ เออ เอาใส่ถุง มันจังบ่แปลก <laughs> เอาเดินไปเรื่อยๆ เอ้ย คันเจ้าของเพิ่นมาค่อยหมานเนาะ ลูกกับลูกเต้ามายามนี่บ่หมานนะครับพี่น้อง <laughs> ลั่นอีกแล้ว มีบ่พ่อ
ลั่นลมมีบ่
ลั่นลม แล้วมื้อวานลมแฮง
วานลมแฮง ลั่นลม ลั่นลม ลั่นแรง มีบ่ บ่มี เอา บ่มี
มันลมคักเด้มื้อวาน
ลม ลมคักจริงวานนะครับพี่น้อง เอา บ่มีก็ห่างไว้ต่อ โอ้ย พี่น้องเอ้ย ผมมันซ่อนได้จันนี่ล่ะ โอ้ย เอา
ตึก
ตึงตัง อ๋อ นี่แน่ นี่แน่ ไปเรื่อยๆ ครับพี่น้อง ยังอีกอยู่หลายหลังเติบ ประมาณเจ็ด
กะลั่นตัวนี้
บ่แม่น ว่านั่นได้ฝายังเทอเลยอยู่ เออ เอา ให้พ่อห่างซะก่อนครับพี่น้อง
ปลาเป้าเขาจัน
ลั่นอยู่พี่น้อง ปลายังก็ สายัณห์สัญญา ใช่ล่ะ เต้นดอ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 น โอ้ย สองตัว โอ้ย หัวตาตาพี่น้องเอ้ย โอ้ย ปลาเป้าเขากะลั่นวันนี้แม่
<laughs> มันกินได้บ่นี่ ปลาเป้า
เอ้ย กินได้ก็บ่กินดอก
ติ
เอ้ย กินได้ก็บ่ต้องกินดอก เออ ผู้กินเพิ่นก็กินอยู่หั่นล่ะ
ติ
แม่น มา เอ้า เว้าเถาะพี่น้อง ว่าถ้าบุญบาป มาคือแม่ยายเผาติ
เอ้า
ครับ ไป ไป พยายามอีกต่อไป อยู่ลงน้ำไหม อยู่ลงน้ำ
ว่าคือแม่ยายเผา
เออ เอาลงน้ำ
ต้นแล้วเนาะ
เอาลงน้ำ
ไปลงไป ไป ไปเผาไป
เอา
หาอยู่หากินไปเผา
เอาลงน้ำไป พยายามต่อไป
<laughs> ปลากระเลิดปลากระเลิด
เอา รอบพญาใต้ได้แล้วพี่น้อง โอ้นี่ตัวที่สองพี่น้อง โอ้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  โอ้ได้สองตัว
โอ้ โอ้สองตัวนี้
โอ้โอ้สองโต้สองโต้หลังนี่ได้สองโต้โอ้ยพี่น้องปากกาปากกาอีกแล้วปากกาอีกแล้วผมมันได้ปากกา
สอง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 
ผมมันได้ปากกา เอาใส่ท้อง
เออคนเห็น
เออถ้าคนเห็นโอ้ยมักอ่างเนาะ โอ้เอานะพอหลังหนึ่งเขียวๆหันละ ย่างไปอีกนิดนึงให้พ่อผู้ยามค่อยมัน นั่นแหละครับ แม่นจันเฮาบ่ บ่แม่นกะตอนนี้หลังนี่รอบเฮาแล้วนี่ เป็นไงพ่อ มีแต่ขี้ดิน โอ้ยเอาหำอาปากเซเวอยู่นี่ละ
กินดินกับหอย
เออดินก็บ่หอย โอ้ยมีปลาแต่ว่าปลาพ่อนบุบบับบุบบับอยู่ดิ แต่ว่าสาเหตุอันไรถึงไม่เข้ารอบนะครับ <laughs> ว่าเข้าใจคือกัน
เบิดไปจบไปสั่นพ่อใหญ่ว่า
ยังอีกหลังนึงอยู่หันพ่อ
อีกหลังหนึ่งสั่น
อีกหลังนึงหันละปลาบ่อนมาอยู่นั่นล่ะแสดงว่าปลาเขา
ได้แต่พอ
หลังสุดท้ายพี่น้องเห็นบุ้มบอนบุ้มบัมบุ้มบัมอยู่
สุดท้ายหลังสุดท้าย แต่เก่าหลังสุดท้ายมันเด้
แม่นแต่ก็หลังสุดท้ายมัน บ่มีหยังเลยพี่น้องโอ้ยโกหาโกหกกันดอกเว้ย
ว่านเอียงกันน่ะ
โอ้ย โอ้ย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  บ้าตัวมื้อวานนี่ผมมากลใจจะว่าเป่าปากพี่น้องเลย โอ้ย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 เอาเบิดพอดีพี่น้องเฮา บ่มักปกโอ้ เอาบ่มักกับบ่มักจ้ะนะเอาไปสั่นเฮาเข้าบ้านได้ปะโธ่ให้โชว์ผลงานนี้หน่อย
บ่แม่น
เป็นโล่ครับพี่น้องครับปลาคอตัวนี้บ่เป็นของผมนะครับของอีพ่อ
บ่หมานเด้ อ ของพ่อใหญ่
ของผมก็เป็นโล่คือกันของผมก็เป็นโล่คือกันย่างจากนี่สุดฟังขุนเป็นกิโลคือกันครับ <laughs> อีพ่อหัวก่อนเอาสุดท้ายปลายมือพี่น้องเฮาอยู่ดีกินแซ่บสู้ขู่สู้คนปราศจากโรคภัยไข้เจ็บพ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องครับสวัสดีครับ